ตกแต่งรูปภาพแบบมืออาชีพด้วยมือถือ
สวัสดีครับ KRU BELL ครับ สอนแต่งรูปสร้างภาพโดยแอปพลิเคชันบนมือถือให้ง่ายและสนุกยิ่งขึ้น
วันนี้จะพาทุกท่านมาเปลี่ยนรูปภาพธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นรูปภาพ HD แบบมืออาชีพด้วยแอปพลิเคชันบนมือถือ แบบนี้เลยครับ
ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กด Subscribe KRU BELL Official ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดแอปพลิเคชันดีๆ ที่อัปเดตกันใหม่ๆครับ
ขั้นตอนที่ 1สำหรับขั้นตอนที่ 1 นะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปที่ Play Store นะครับทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ Snapseed นะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ให้ทุกท่านไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับทำการติดตั้งนะครับ เมื่อท่านทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ 2 นะครับทำการแตะเพื่อเลือกรูปภาพนะครับ แอปพลิเคชันก็จะถามว่าอนุญาตให้เราเข้าถึงรูปภาพได้ไหม เราก็กดไปที่อนุญาตนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือกรูปภาพนะครับที่จะทำการตกแต่งนะครับ ผมจะเอารูปภาพนี้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับภาพก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เลือกนะครับรูปแบบนะครับ ซึ่งจะมีหลายๆ รูปแบบนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็นป๊อปนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกที่ถูกนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเข้าไปที่เครื่องมือนะครับ เพื่อทำการตกแต่งนะครับ ก็จะทำการตกแต่งด้วยการปรับแต่งภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้สว่างมีความสว่างยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าเราจะลดความสว่างลงก็ได้นะครับ เพื่อให้ภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนผมจะลดไปสัก 10 นะครับ คลิกไปที่ถูกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเข้าไปที่เครื่องมืออีกครับ รายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะปรับให้มีความละเอียดสูงขึ้นนะครับ อีกสัก 10 นะครับ ปรับแต่งตามความเหมาะสมเลยได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็เข้าไปที่ปรับเฉพาะส่วนนะครับ ปรับเฉพาะส่วนก็คือปรับแต่งบริเวณที่มีความมืดนะครับ ผมจะปรับแต่งบริเวณตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้มีความสว่างอีกสักนิดนึงนะครับ ก็บวกขึ้นไปครับ ประมาณสัก 25 นะครับ เราก็เช็คดูได้บริเวณ เราก็เช็คดูได้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็สว่างยิ่งขึ้นนะครับ ก็เช็คถูกไปนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเข้าไปทำการแต่งภาพนะครับ ให้ภาพเป็นภาพ HD นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ภาพจะสวยงามขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ แบบธรรมชาติ แบบบุคคลนะครับ แบบความละเอียด แบบเข้มนะครับ ผมจะเลือกที่แบบบุคคลนะครับ ก็คลิกไปที่ถูกนะครับ เห็นไหมครับ ภาพก็จะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเข้าไปที่เครื่องมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูที่การเปล่งประกายนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เลือกมีให้เราเลือกเลยนะครับ เปล่งประกายแค่ไหนนะครับ ที่ดูมาแล้วก็อันที่1นะครับ น่าจะสวยแล้วนะครับ ก็ไม่ใส่เปล่งประกายเยอะนะครับ เราสามารถลดได้เพิ่มได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็เอาสักแค่ 20 นะครับ ต่อไปก็จะเข้าไปที่ภาพบุคคลนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแบบให้เลือกนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราก็เลือกตามใจชอบเลยนะครับ นี่ครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ส่วนผมจะเลือกไปที่แบบรวม 3 แล้วกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่ามันง่ายนะครับ และทำได้จริงๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากตกแต่งรูปภาพนะครับ ให้แบบมืออาชีพเขาทำกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการส่งออกนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ แค่นี้เห็นไหมครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชันดีๆนะครับ Snapseed นะครับ สวัสดีครับ